หรือผิดเกิดจากการที่เราเนี่ยทรงจำผิดทรงจำไม่ดีนะอ่าอย่างเงี้ย อ่า เพราะฉะนั้น คำพระศาสดา ไม่ไม่เป็นปัญหา และใครก็ตามที่เอา เอาคำศาสดามาพูด คนรับฟังก็จะเสมือนหนึ่งฟัง คำพระศาสดาโดยตรงนั่นเอง ซึ่งมันก็เป็น หนึ่งในอานิสงส์ ที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ นะในช่วง มรณกาเลของแต่ละบุคคล ที่ ไม่ได้เห็นตถาคตแต่เขาได้เห็นสาวกของตถาคตสาวกของตถาคตแสดงธรรมอันงามในเบื้องต้นงามในท่ามกลางงามในที่สุด ประกาศพรหมจรรย์พร้อมทั้งอัตถพยัญชนะบริสุทธิ์บริบูรณ์ดีแล้วสิ้นเชิง ก็คือสาวกของตถาคตเอาสุคตวินโยมาแสดงให้ฟัง เขาก็จะได้อานิสงส์เหมือนกับฟังต่อหน้าตถาคตเหมือนกัน ก็คือสังโยชน์ห้าที่ยังไม่สิ้นก็จะสิ้นใครที่สังโยชน์ห้าสิ้นแล้วก็จะได้เป็นอรหันต์ เนี่ยนะ อันนี้ก็ให้เราดูนะ เหตุปัจจัยต่างๆเพื่อที่จะได้ทำตนให้ สามารถเข้าถึงธรรมะของพระศาสดาได้นะ
ขอโอกาสนะอาจารย์
อืม
แต่นี้มีคำว่างูพิษอะครับ ที่มันจะมาฉกกัดเราตรงนี้ครับ
อ่า อืม อืมอืม
ที่มันจะ มีผลอะไรยังไงที่บอกศึกษาปริยัติแล้วงูพิษ ก็คือผู้ผู้ปฏิบัติที่ไม่เห็นด้วยหรือ
ก็จะสร้างทุกข์ให้กับตนเอง ใช่ไหม อย่างอย่างไปทำลายลัทธิใดลัทธิหนึ่งเป็นอานิสงส์เนี่ย อันนี้ทุกข์แน่นอนอยู่แล้วเขาก็เปี้ยงกลับมาให้แน่นอน นะเพราะคนเราก็ มีอัตตากันมีมานะสังโยชน์เบื้องสูงกันอยู่แล้วทุกคนอยู่แล้วใช่ไหมอ่า เพราะนั้นมันมันจะต้องเป็นปัญหาในการที่เรา เรา จับฉวยไม่ดี อย่างเขาจับฉวยไม่ดีอย่างเงี้ย ปาติโมกข์ก็ท่องไม่ได้ใช่ไหม การแทงตลอดอย่างดีด้วยทิฏฐิก็ไม่ได้ แต่มาโจทย์คนอื่นว่า อวดคุณวิเศษไม่มีในตน
ครับ
หรือ มาโจทย์คนอื่นว่า พรรณนาคุณแห่งความตาย
อืม
อ่าอย่างเงี้ย อันนี้คือไม่รู้เรื่องเลยแล้วก็โจทย์เอา เฉยๆ โดยที่ตัวเองก็ท่องปาติโมกข์ ทั้งบาลีและไทยก็ยังไม่ได้เลย และก็ไม่ได้แทงตลอดอย่างดีด้วยทิฏฐิด้วย ซึ่งถ้าใครอ่านก็เป็นความเข้าใจง่ายๆเลย ใช่ไหม
ครับ
ว่า เราไม่ได้พรรณนาคุณแห่งความตายเราพรรณนาพระคุณของพระสัทธรรมของอรหันตสัมมาสัมพุทธะ ว่าใครในช่วงมรณกาเลได้ยินได้ฟังแล้วจะได้รับอานิสงส์เหมือนดังที่พระผู้มีพระภาคได้ทรงตรัสเอาไว้ คือถ้าสังโยชน์ห้ายังไม่สิ้นก็จะสิ้นใครสังโยชน์ห้าสิ้นแล้วก็จะได้เป็นอรหันต์ คนที่สิ้นสังโยชน์ห้า โดยตัวอย่างของภักขุนะ ก็จะเป็นเหตุให้ภักขุนะนั้นผิวพรรณผ่องใสสังเกตโดยพระอานนท์เป็นผู้สังเกต ซึ่งพระอานนท์ไม่ได้มีฤทธิ์อะไรก็ใช้ตาเปล่าๆมองนี่แหละ แล้วก็เกิดความสงสัยว่าเออทำไมอินทรีย์มันผ่องใสขึ้นมา แล้วจึงไปถามพระพุทธเจ้า ซึ่งพระพุทธเจ้าก็บอกว่าไม่ผ่องใสได้อย่างไรล่ะ ก็แต่ก่อนสังโยชน์ห้า ก่อนฟังธรรมเนี่ยยังละไม่ได้เลยแต่พอฟังธรรมะแล้วเนี่ยละได้แล้ว นั่นคือพระองค์บอกปฏิจจสมุปปนธรรมของการที่มีอินทรีย์ผ่องใสเพราะการละสังโยชน์ห้าได้ ถูกต้องไหม แล้วจากนั้นพระองค์ก็จึงตรัสบอกอานิสงส์หกประการ คนอ่านไม่ดีก็บอกว่าภาคุณสูตรเนี่ยมอบสำหรับภาคุณะคนเดียว คนอื่นใช้ไม่ได้ ก็เนี่ยไม่แทงตลอดอย่างดีด้วยทิฏฐิ พอเรามาเก็บ ดูแต่ละบรรทัดแต่ละบรรทัดที่พระเจ้าทรงตรัสไว้มันก็ชัดอยู่แล้ว ใช่ไหม พระองค์ไล่ปฏิจจสุปนธรรมเพราะการที่พระอานนท์เห็นอินทรีย์ผ่องใสก็เลยบอกไม่ผ่องใสได้อย่างไร เพราะก่อนภาคุณะฟังธรรมเนี่ยสังโยชน์ห้ายังไม่สิ้นแต่พอฟังแล้วเนี่ยสังโยชน์ห้าสิ้น ดังนั้นการที่สังโยชน์ห้าสิ้นก็เป็นตัวยืนยันให้กับพระอานนท์ว่าไอ้เหตุเนี่ยมันคือการที่อินทรีย์ผ่องใส แต่จากนั้นเนี่ย ก็มาบอกว่าอานิสงส์หกประการของผู้ที่ได้ยินได้ฟังคำตถาคต ก่อนสิ้นชีวิตเนี่ย จะได้อะไรบ้างก็เริ่มไล่มาหกข้อซึ่งไล่มาหกข้อเนี่ยไม่ได้พูดเรื่องอินทรีย์ผ่องใส แต่พูดเรื่องสังโยชน์ห้าสิ้น หรือไม่สิ้นถ้ายังไม่สิ้นจะสิ้นถ้าใครสิ้นแล้วจะได้เป็นอรหันต์ ใช่ไหม ในเนื้อธรรมหกข้อเนี่ยที่พูดต่อเนื่องกันมาเนี่ย นะมีทั้งกลุ่มสังโยชน์ห้าสิ้นกับไม่สิ้น ดังนั้นจะมาบอกว่าให้กับภักขุนะคนเดียวไม่ใช่ เพราะกลุ่มสังโยชน์ห้าสิ้นแล้วล่ะ ซึ่งไม่ใช่ภักขุนะ แต่ก็ได้ผล ตามนี้ถูกต้องมา อย่างเงี้ย นะนี่คือการที่เขาไม่ ไม่อ่านให้ตลอด ปริยัติเป็นงูพิษไง ใช่ไหมแล้วก็เลยมาประกาศมาโฆษณามาออกสื่อว่าอ่ะ ภาคุณสูตรเนี่ยผิดอย่างโน้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคือแทนที่จะมาคุยกันอย่างบัณฑิตคุยกัน เวลามีสงสัยในข้อธรรมเราก็มานั่งคุยกันสิ เหมือนกับสาธรรมิกหรือครูอาจารย์เข้ามาปรึกษาหารือกันเออผมว่าข้อธรรมนี้เป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้ ไม่ใช่ไปมีจิต พยาบาทเบียดเบียน อันนี้จิตเข้าไปในพยาบาทเบียดเบียนแล้ว ไม่คุยกันอย่างบัณฑิตคุยกันแต่ไป ยืนบนตำแหน่งของตัวเองแล้วออกมาเลยอ้าวอันนี้ไม่ถูกอันนี้ไม่ถูกอันนี้ไม่ใช่นะ การที่ไม่ถูกไม่ใช่ตัวเองก็ยังไม่แยบคาย ใช่ไหมยังไม่ได้แทงตลอด อย่างเงี้ย แล้วถามว่าเหตุปัจจัยของเขาเองเนี่ยเขาศึกษาคำศาสดาชีวิตเขาเนี่ยศึกษาคำศาสดาตลอดไหมไม่ใช่อีกเหมือนกัน แต่ไปศึกษาสาวกภาษิตแต่บอกว่าจะเก่งในคำศาสดาละ เนี่ย มันก็ไม่ใช่ฐานะอีกอะใช่ไหมอ่า อาตมาคงไม่สามารถพูด เรื่องเศรษฐศาสตร์ได้ดีเท่านักเศรษฐศาสตร์เขาไปเรียนกันหรือพูดวิชาหมอได้ดีเท่าคนจบหมอมาก็ไม่รู้เรื่องเขาพูดอะไรก็ไม่รู้เรื่องหรอกนะ แต่ถ้าพูดเรื่อง พุทธวจนะคำตถาคตนะอ่ะพอคุยกันได้นะอ่า แต่ถ้าพูดสาวกภาษิตก็ ไม่เอาเหมือนกันนะอืมเพราะว่าไม่มีประโยชน์ ไม่มีประโยชน์เพราะพระเจ้าบอกไม่มีประโยชน์นะอืม อย่างเงี้ย
ก็เลยจะขอคิดว่าคือถ้าเกิดผู้ใดได้ไม่ลังเลสงสัย
อืม
หรือว่าใครควรทำจนเข้าใจเนี่ยก็จะเป็นประโยชน์กับเขาเอง
อืมอืม
แต่ถ้าเกิดผู้ใดผู้ใดเนี่ยมีข้อ ข้อที่แบบว่าอาจจะติดเตียนธรรมะของพระพุทธเจ้า
อืม
หรือว่า มี ไม่ไม่คือไม่เข้าใจเนี่ย
อืม
ในในพระสูตรเนี่ยมันมีความหมายเหมือนว่ามีความหมายว่าสิ่งที่เขาจะได้เนี่ยก็คือเขาอาจจะไม่ได้ไปในสุคติโลกสวรรค์หรือว่าอาจจะทำให้งูเนี่ยมันเขาก็จับงูงูผิด
ใช่ใช่
มากัดตัวเขาเอง
ทั้งสองประเด็นเลยอาจจะเจอโทษภัยในทิฏฐธรรมแล้วก็ทั้งสัมปรายะด้วย
ซึ่ง อืม
ใช่ไหม
ครับ
อืม
นั่นแหละครับ
เมื่อเมื่อจับประเด็นไม่ถูกแล้วก็อธิบายไปผิดเนี่ย ใช่ไหมมันก็จะกลายไปแสดงเป็นการแสดงสิ่งที่ตถาคตไม่ได้บัญญัติว่าบัญญัติ
ไม่ลำดับ ครับ
บัญญัติว่าไม่ได้บัญญัติ
ครับ
นะ
เพราะว่าผมมองว่าคนที่ไม่เข้าใจเนี่ยเขาอาจจะไม่บรรลุถึงในสิ่งที่ควรจะบรรลุแต่สิ่งที่สำคัญคือว่ามารับรู้พระ พุทธพระธรรมพระสงฆ์เนี่ยสิ่งที่เขาจะได้กระทบต่อไปก็คือเขาจะมี
อืม
มีสิ่งที่ ไม่ดีเกิดขึ้นกับเขาอะครับผมเข้าใจว่าอย่างนั้นก็คือเหมือน
ใช่ใช่เป็นเป็นธรรมชาติที่มันจะเป็นวิบาก
วิบากกรรมของเขา
เกิดขึ้นกับเขาเอง
โอเคครับ
ใช่ อ่าเนาะเดี๋ยวเราจะได้ไปพักผ่อนกัน ก็ขออนุโมทนากับพวกเราทุกคนที่ได้มา ประพฤติธรรมสมควรแก่ธรรมปฏิบัติชอบยิ่งปฏิบัติตามธรรมอยู่ในคำของตถาคต มากระทำกิจเนื่องด้วยการฟังเนื่องด้วยความเป็นผู้สูตรมาแทงตลอดอย่างดีด้วยทิฏฐิ ก็ขอให้เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้พวกเราได้รับอานิสงส์ตามที่พระศาสดาได้บัญญัติไว้ คือเป็นผู้ไปทางเจริญไม่ไปทางเสื่อมถึงความเจริญอย่างเดียวไม่ถึงความเสื่อม ได้ความเป็นโสดาบันสำเร็จมรรคผลนิพพานในอนาคตกาลอันใกล้โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ